สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ วันนี้ก็อยู่บ้านอีกเช่นเคยค่ะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ค่อยมีลูกค้าช่วงนี้รอบนอกก็จะน้ำยังท่วมอยู่นะคะ ส่วนในเมืองปีนี้ไม่ท่วมแน่นอนค่ะ น้ำทรงตัวแล้วบางที่ก็ลดลงบ้างแล้วค่ะ วันนี้ก็เลยมารื้อบ้านดู รื้อแกะนู่นนี่นั่น ก็ไปเจอเหรียญที่ว่าเหรียญเก่าแล้วนะคะ อย่างอันเนี้ยค่ะ อันนี้จะเป็นเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ เหรียญ ห้าสิบ สตางค์ สภาพก็อย่างนี้เลยค่ะ ค่อนข้างจะดำ เห็นไหมคะ ก็ไปตามกาลเวลานะคะ แล้วก็เราก็ไม่ค่อยได้รักษาอะไรประมาณนี้ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นเหรียญเก่า อุ๊ย ร่วง <laughs> ก็ไปอ่านดู ไปศึกษาดูว่า เอ๊ะ เหรียญดำแบบเนี้ย ทำยังไงจะขาว จะ จะใสเหมือนใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ไปค้นคว้าดู ก็จะมีเห็นเขาใช้ น้ำมะขามเปียกบ้าง น้ำมะนาวกับเกลือ น้ำส้มสายชูกับเกลือก็มีค่ะ แล้วก็น่าจะมีอย่างอื่นอีก แต่วันนี้อีจะลอง จะลองมาล้างด้วยมะนาวก่อนละกันนะคะ น้ำมะนาวกับเกลือ เพราะว่าช่วงนี้มะนาวที่บ้านก็ค่อนข้างเยอะนะคะ เด็กข้างบ้านเขาปลูกสวนมะนาว น้ำท่วมเขาก็เลยเก็บมาฝากอีท ส่วนหนึ่งก็เอาไปทำมะนาวดองค่ะ มะนาวดองกะคิดว่าจะทำบ๊วยมะนาว อันนี้คิดไว้นะคะ ตอนนี้ดองอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นบ๊วยหรือเปล่า เพราะว่าเริ่มทำเป็นครั้งแรกค่ะ <laughs> ไม่กล้าเอามาอวดค่ะ เดี๋ยวหน้าแตก <laughs> วันนี้เราก็จะมาลองล้างเหรียญให้ดูใหม่ดูก่อนนะคะ เริ่มจากเหรียญนี้ค่ะ ก็จะเตรียมมะนาว เตรียมมะนาวไว้ เตรียมมะนาวแล้วก็คั้นน้ำมะนาว คั้นน้ำมะนาวก็จะใส่เกลือ ใส่เกลือไปหนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่เกลือไปหนึ่งช้อนชา คนให้เข้ากัน แล้วก็จะได้น้ำมะนาวกับเกลือมาเป็นแบบนี้ แล้วทีนี้เราก็จะลองเอาเหรียญ เอาเหรียญแช่ไว้สักสิบหรือยี่สิบนาที หรืออาจจะนานกว่านั้นก็ได้ แล้วเรามาลองดูกันว่าเหรียญจะใหม่ขึ้นหรือเปล่านะคะ เราไปดูกันค่ะ นี่เป็นน้ำมะนาวที่เตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองแช่สักสิบเหรียญค่ะ เขาบอกว่าเวลาแช่ไม่ ไม่ให้เหรียญอยู่ใกล้กันนะคะ สิบเหรียญน้อยไปใส่อีกค่ะ ก็แช่ไว้ก่อนนะคะ อีกสักสิบนาทีแล้วเราค่อยมาดูกันค่ะว่าผลออกมาจะเป็นยังไง มาแล้วค่ะ ทีแรกว่าจะแช่ไว้สักสิบหรือยี่สิบนาทีนะคะ ทำไปทำมาเก็บนู่นเก็บนี่รื้อนู่นรื้อนี่เป็นชั่วโมงเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเหรียญที่เราแช่น้ำมะนาวกับเกลือไว้จะออกมาเป็นอย่างไร แต่ขอบอกว่าดีทีเดียวค่ะ เราไปดูกันนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าเหรียญจะเป็นยังไงเนี่ยค่ะ ออกมาก็ลักษณะใหม่ใช้ได้เลยค่ะ ถึงจะไม่ใหม่ เลยแต่ก็ใช้ได้ระดับหนึ่งนะคะ หลังจากที่ดำๆนะคะ แต่ตอนนี้แสบมือแล้วค่ะ <laughs> เมื่อวานนั้นโดนดันเต้ข่วนไปนะคะ ไปไล่แปรงขนเขาโดนไปหนึ่งที่ค่ะ พอโดนน้ำมะนาวก็จะแสบเลย เห็นไหมคะ เหรียญก็จะลักษณะใหม่เลย ส่วนน้ำมะนาวที่เหลือนี้ก็จะไม่ทิ้งค่ะ เดี๋ยวจะเอาเหรียญที่เหลือแช่ไว้อีกค่ะ เนี่ยนะคะ พอแช่น้ำมะนาวแล้วก็จะใหม่ประมาณนี้เลย เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ถ้ามีอย่างอื่นก็ลองอย่างอื่นบ้างก็ได้ค่ะ ส่วนอีฟมีมะนาวเยอะก็จะใช้มะนาวค่ะ เพราะว่าใช้ออกมาแล้วได้ผล เขาบอกว่าน้ำส้มสายชูกับเกลือก็ได้นะคะ ใช้ได้เลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ไปทดลองกันดูนะคะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ